อีกสองเดือน ผมก็ไม่ตาย ตอนที่หก เฮ้ย จะมาลุมฉันทำไมนะเนี่ย คิดถึงฉันกันยังไงฮะ เต้ยมองหน้าคนนั้นที คนนี้ที ต่างรู้สึกซาบซึ้งใจกับการต้อนรับการกลับมาของเธออย่างพร้อมเพรียง แต่ลูกน้องของจีเริ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้น และก้าวเข้ามาประชิดตัวเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ เมื่อสองวันก่อน ฉันก็แจกลายเซ็นไปให้แล้วไง ฉันจำได้นะ เต้ยลากเสียงยาวอย่างคนอารมณ์ดี พูดชวนคุย เพื่อกลบความประหม่า ตอนนี้เธอกระชับปืนไว้แน่น และพร้อมที่จะเหนี่ยวไกทุกเมื่อ
คุณเต้ยอย่าคิดอะไรไปเรื่อยเลย มากับพวกผมดีกว่านะครับ
ลูกน้องของจีคนหนึ่งกล่าวเสียงเข้ม ไม่ต่างจากใบหน้าที่ช่างดุดันเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นน่ะ บอสจีสั่งพวกเธอมาจับฉันหรือไง เต้ยรู้สึกว่าถ้าอยู่ตรงนี้คงไม่ดีแน่ๆ ความซาบซึ้งเมื่อสักครู่นี้หายไปหมด ป้ายไฟก็ไม่มี บอสจียังคงโกรธเธออยู่อย่างแน่นอน
ไปกับพวกผมดีกว่าขอรับ
ลูกน้องของจีคนหนึ่งกล่าวเสียงนุ่มไม่ต่างจากใบหน้าหวานอันหล่อเหลา ไม่มีอะไรที่ดีกว่า อีกหนึ่งคำเตือนที่บอสจีสอนไว้ นั่นทำให้เต้ยรู้สึกว่าเธอไม่ปลอดภัยแล้ว เต้ยเหน็บปลายปืนสั้นของเธอไว้ที่ด้านหลัง ทำให้ลูกน้องทุกคนตวัดมือไปกระชับปืนของตัวเองเพื่อตั้งท่าอย่างรวดเร็ว เธอก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า ยกมือซ้ายชูขึ้นไปด้านหน้าเฉียงไปด้านข้างเล็กน้อย พร้อมเชิดหน้ามองปลายมือของตัวเองผ่านแว่นกันแดด ลูกน้องของจีต่างเงยหน้ามองตาม ริมฝีปากที่ถูกแต่งแต้มด้วยลิปสติกสีโอโรส เข้ากับชุดเดรสผ้าสีชมพูอ่อน ใบหน้าเย่อหยิ่งขยับขึ้นลงเพื่อเปล่งเสียงหวานๆออกมา เมื่อตะวันส่องล่าฟ้าสดใส สกุณาพงไพรกับเหหัน ใช่เจิดจ้าท้าทายสุริยัน แต่เพราะใครคนนั้นเปิดเผยเอ่ย ยังไม่ทันที่วรรคสุดท้ายจะกล่าวจบ เด็กหญิงเต้ยก็คว้ามีดสั้นที่เหน็บเอวไว้พร้อมย่อตัวลงอย่างไว ตวัดมือขึ้นลงอย่างรวดเร็ว วาดมือจากด้านหลังจากทางขวาไปด้านซ้ายรอบวง โดยใช้น้ำหนักตัวเองถ่วงไว้เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วดีดตัวขึ้น กระโดดข้ามออกมาจากกลุ่มลูกน้องของจี ก่อนจะวิ่งหายเข้าไปในเซฟเฮาส์ของบอสจีแบบไม่เห็นฝุ่น เสียงโหยหวนกรีดร้องระงมตามหลัง ด้วยความอับอายของกลุ่มลูกน้องผู้ชายที่โดนมีดสั้นของเด็กหญิงเต้ย ตัดเอาหัว เข็มขัดออกไป ทำให้กางเกงทุกคนหลุดร่วงมากองที่ปลายเท้า เมื่อราวสิบนาทีก่อนหน้านี้ ลุงแมน ฮัลโหล ลุงแมนคะ เอ้า วางหูไปซะงั้น นี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เต้ยขมวดคิ้วอยู่กับหน้าจอมือถือ สักพักก็มีข้อความเสียงส่งเข้ามา เมื่อเห็นว่าเป็นข้อความของบอสใหญ่ เธอจึงรีบเปิดฟัง
อย่ากลับมา
สั้นๆ แต่ไม่ได้ใจความเอาซะเลย เด็กหญิงเต้ยส่ายหัวให้กับตัวเอง อย่างไรแล้วก็ไม่มีชื่อเธอ แสดงว่าเขาก็คงไม่ได้ห้ามเธอแน่นอน หรือถ้าจะบอกว่านี่เป็นข้อความที่บอสใหญ่ส่งมาหาเธอแล้วไงยายเด็กบ้อง แต่บอสก็ไม่ได้บอกนี่นาว่าอย่ากลับไปไหน เหตุผลสำหรับข้อแก้ตัวมีพร้อมแล้ว เมื่อคิดได้ดังนี้ ไวยิ่งกว่าประหลอด เธอจึงรีบเลี้ยวรถออสตินคันเล็กกลับไปที่เซฟเฮาส์ของจี แทนที่จะไปตามหาเศษขนมปังที่เพิ่งเก็บเจอ แล้วก็ได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วว่า ตอนนี้มีเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วจริงๆ เต้ยวิ่งไปตามทางเดินเพื่อหนีการจับกุมตัวของลูกน้องส่วนที่เหลือ เลี้ยวขวาแล้วขึ้นบันไดไปยังห้องทำงานของบอสใหญ่ ซึ่งอยู่บนชั้นห้า ทั้งๆที่ลิฟต์ด้านข้างก็มี แต่เต้ยก็เลือกที่จะไปทางบันไดมากกว่า โดยเหตุผลที่ว่าความพยายามอาจทำให้บอสจีสงสารและให้อภัยเธอในทุกเรื่อง มาถึงชั้นที่สาม เต้ยก็เริ่มมีอาการหอบแหกอย่างเห็นได้ชัด อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเต้ยไม่เคยฝึกฝนร่างกายมาบ้างเลย แต่เพราะโครงสร้างอาคารเซฟเฮาส์แห่งนี้ที่วางแปลนให้บันไดเชื่อมต่อของแต่ละชั้นวางสลับกัน อยู่ที่สุดโถงทางเดินด้านซ้ายและขวาของตัวตึก รู้งี้ ขึ้นลิฟต์มาสักก็ดี เต้ยคิดบ่นอยู่ในใจแต่ก็ยังวิ่งต่อไปจนมาถึงสุดทางเดินก่อนจะก้าวขึ้นบันไดก็ปรากฏร่างของสาวชุดขาวยืนรอดักหน้าไว้ ป้าแอม หญิงเต้ยร้องทักเสียงหลงชะลอฝีเท้าตัวเองได้ทันก่อนจะวิ่งถลาเข้าใส่
หนูเต้ย กินอะไรมาหรือยัง ป้ามีขนมอร่อยๆเต็มเลยนะคะ
ป้าแอมพูดพลางยิ้มรับให้หญิงเต้ย เท่าที่เต้ยรู้จักมาป้าแอมสาววัยกลางคนที่มีหน้าตาโกงอายุตัวเองเป็นหลายเท่าเธอเป็นคนมีรูปร่างสูงโปร่งหุ่นดีไว้ผมบ๊อบสั้นทันสมัยด้วยใบหน้าที่อ่อนวัยของป้าแอมจึงมีข่าวหนาหูว่าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลุงแมนไม้ตังกุยเลิฟลี่หรือตัวบอสจีเองก็เคยหลงไหลติดใจมาอยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยความที่ภายนอกของป้าแอมเป็นคนสมถะเรียบง่ายแต่กลับฆ่าใครไม่เหลือร่องรอยทำให้หนุ่มๆต่างเกรงขามเธอแทน เต้ยทราบแต่เพียงว่า ป้าแอมเก็บตนเองมาเลี้ยงไว้หลังจากที่ไปเจอเด็กน้อยข้างกองเห็ดตอนออกไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างจังหวัด ป้าแอมจึงถือเป็นทั้งพ่อแม่และครูอาจารย์ที่เคารพของเด็กหญิงเต้ย ป้าแอมมีหน้าที่คอยเลือกสรรอาวุธที่เหมาะสมให้กับนักฆ่าเกือบทุกคน ยกเว้นลูกเลี้ยงอย่างเธอ ก็โดยคำสั่งของบอสจีที่ไม่อยากให้เด็กอ่อนหัดมายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจหรือองค์กรด้านมืดของบอส แต่ความพยายามผนวกกับความอยากรู้อยากเห็นของเด็กหญิงเต้ยทำให้จีต้องตัดใจและเลิกห้ามปรามไปเอง หิวสิคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย เต้ยพูดพลางไขว้นิ้วไว้ด้านหลังเธอกินได้ทุกอย่างไม่ว่าจะหิวหรือไม่ นับว่าเป็นโชคดีที่ได้เจอป้าแอมก่อนจะเจอบอสใหญ่ หรืออันที่จริงแล้วบอสใหญ่รู้ความเคลื่อนไหวถึงได้ส่งป้าแอมมารอรับ
งั้นเชิญทางนี้ค่ะ หนูเต้ย ป้าแอมมีคัพเค้ก บราวนี่ และไอศกรีมของโปรดไว้เยอะเลย
ป้าแอมแตะแขนเต้ยเบาๆพาให้หันกลับไปที่ห้องรับรองซึ่งด้านในเต็มไปด้วยขนมเครื่องดื่มมากมาย วางเรียงรายไว้บนโต๊ะเต้ยวิ่งเข้าไปดูพลางหันมายิ้มเป็นการขอบคุณแล้วหันกลับไปลงมือหยิบขนมกินอย่างสบายใจ ป้าแอมที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องค่อยๆดึงประตูปิดพร้อมกับไขกุญแจล็อกจากด้านนอก
เต้ย อยู่ในนี้ก่อนนะ ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ป้าแอมพูดเบาๆสมชื่อของตัวเอง อ้อมอ้อมแอมแอม คากุญแจห้องค้างไว้ในตำแหน่งล็อกแล้วเดินออกไป เตยหันขวับ วางมือจากบราวนี่ถั่วลิสงรสสตอ แล้ววิ่งไปที่ประตู บิดลูกบิดประตูเพื่อความแน่ใจ เธอรู้ในทันทีว่าเธอถูกขังไว้ในห้องนี้เสียแล้ว จึงไม่มีประโยชน์ที่จะทุบประตูหรือตะโกนให้เหนื่อยเปล่า จึงกลับมานั่งกินบราวนี่ที่ตนเองกินค้างไว้ แล้วค่อยๆ กวาดตามองไปยังรอบๆห้องเพื่อเก็บรายละเอียด ห้องสี่เหลี่ยมขนาดกว้างประมาณ สี่จุดห้าคูณหก เมตร มีหน้าต่างที่ติดเหล็กดัดภายนอก ป้องกันการหลบหนี ทางเข้าออกปกติมีทางเดียวคือประตูที่เพิ่งเข้ามา และตอนนี้ถูกปิดล็อกอยู่ และไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมีลูกน้องของบอสจีอีกกี่คน และจะมาเฝ้าอยู่ด้านหน้าห้องหรือไม่ เต้ยพูดรายละเอียดต่างๆไปเรื่อยๆ เพื่อป้อนข้อมูลเข้าสมอง ในห้องไม่มีอุปกรณ์ใดเลยที่จะใช้เป็นอาวุธได้ นอกจากปืนกระบอกเล็กที่เหน็บไว้ด้านหลังเอว ซึ่งไม่มีกระสุนแม้แต่นัดเดียว กับมีดสั้นปลิดเข็มขัดชายมานับร้อย โถ ชีวิตแย่แท้ๆหนอ เด็กหญิงเต้ยเอนนอนไปกับโซฟาในห้อง แต่แล้ว ช่างลม เธอเหลือบไปเห็นทางออกสุดท้าย พร้อมกับอุทานออกมาเบาๆ แต่ด้วยความสูงของห้องประมาณ สามจุดหก เมตร เต้ยไม่มีทางต่ออะไรไปถึงแน่นอน นอกจากรอ ใครสักคนหรือเหยื่อให้เข้ามาในนี้ ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไม ทำไมเนี่ย เสียงแว่วครวญดังมาแต่ไกล ไม่ต้องบอกก็รู้ดีว่าเป็นใคร เต้ยจำเสียงนี้ได้อย่างแม่นยำ เสียงฝีเท้าตึงตังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงบ่นโวยวายดังก้องได้ยินชัดขึ้นมาทุกขณะ เด็กหญิงเต้ยกระโจนไปยังผนังด้านข้างประตูติดกับลูกบิด พยายามแนบตัวเองติดกับผนังห้อง ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่ไปแอบหลบที่ผนังอีกด้านที่ไม่ติดกับลูกบิด เพราะ เป็นดั่งที่เต้ยคาดการเอาไว้ ผู้หญิงรูปร่างผอมเพรียวปราดเปรียว แต่มีมือเท้าอันหนักกร้าวอย่างซีซ่านั้น สิ่งของทุกอย่างไม่อาจทนแรงต้านทานของเธอได้ ไม่เข้าใจว่าทำไมสวรรค์จึงต้องส่งเหยื่อสุดหินมาให้กับเธอด้วย ประตูห้องถูกเปิดออกอย่างแรงและเหวี่ยงไปฟาดกับผนังอีกด้านจนผนังห้องสะเทือนลักษณะอันโผงผางของซีซ่าทำให้เต้ยต้องมาหลบอีกทางและรอจังหวะ อยู่ไหนยะหนูเต้ย ซีซ่าในชุดหนังสีดำตั้งแต่หัวจดเท้าเดินก้าวผ่านประตูเข้ามาในห้อง เป็นช่วงเดียวกับเต้ยที่ทำตัวแบนราบไปกับผนังห้องหลับตาปีเอียงคอหลบได้จังหวะเบิกตาโพลงสาวเท้ากระโดดลอยตัวแล้วใช้สันมือทั้งสองที่รวบแน่นวาดขึ้นเหนือศีรษะก่อนจะกระแทกไปที่ไหล่ขวาของซีซ่าอย่างจัง ร่างนั้นเซไปด้านขวาแล้วเอนมาด้านซ้าย เต้ยย่อตัวลงตามแรงโน้มถ่วงหลังจากกระโดดพร้อมกับมองผลสำเร็จของตัวเองอย่างระมัดระวัง เออเออ เต้ยมองเห็นซีซ่าเอนตัวถอยหลังไปกองกับโซฟา ก็แอบหลุบสายตาลอบยิ้มและหัวเราะเบาๆด้วยความดีใจ เธอทำอะไรของเธอล่ะเนี่ย ซีซ่าลืมตาขึ้นถามเต้ยที่นั่งยองๆหัวเราะจนตัวโยน ค่ะ เต้ยหยุดหัวเราะในทันทีและเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ เธอเนี่ยนะก่อเรื่องไม่หยุดหย่อนทำไมฉันจะต้องมาเฝ้าเธอแทนที่จะได้ไปเชยชมหนุ่มๆของฉัน โอ้พี่ซีซ่าคะเดี๋ยวเต้ยนวดต่อให้นะคะพี่จะได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ เต้ยรีบกุลีกุจอวิ่งอ้อมไปด้านหลังโซฟา พร้อมพนมมือและรัวสันมืออย่างเร็วไปที่ไหล่คอและหัวของอีกฝ่ายอย่างขมักเขม้น และอย่าได้เรียกฉันว่าพี่นะ ฉันรู้หรอกว่าเธอแอบฝึกการใช้มีดโดยลักลอบใช้วิธีขู่พักลักจำจากฉัน เรียกฉันว่าแม่ครูด้วยล่ะ นักฆ่ามีดบินได้ทีเอ่ยจีบปากจีบคอสั่งสอนนักฆ่าปลายแถวอย่างเด็กหญิงเต้ย เหมือนไม้สิไปงัดไม้สูงชัดๆคิดสิคิดต้องทำไงดีนะ เต้ยคิดในใจเธอต้องออกไปจากที่นี่เธอต้องรู้ให้ได้ว่าเศษขนมปังที่เธอสงสัยจะนำภัยพิบัติมาให้บอสใหญ่หรือเปล่าเพราะถ้าใช่บอสจีต้องชื่นชมในตัวเธออย่างแน่นอน เออ ดี ดีเลย นี่เธอก็ทำตัวดีๆหน่อยนะ เพราะอีกไม่กี่วันฉันก็ต้องไปร่วมงานประมูลกับที่รัก แล้วนี่เธอจะได้ไปด้วยหรือเปล่า ซีซ่าเอ่ยอย่างเคลิบเคลิ้มกับน้ำหนักแรงและเบาอย่างสม่ำเสมอของการนวด พลางวางมือไว้บนมีดพกอย่างระแวดระวัง ซีซ่าถือว่าเป็นนักฆ่าระดับต้นๆคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องมีดสั้น เธอมักจะมาซ้อมมีดบินหรือวาดลวดลายมีดตามมุมตึกด้วยแผ่นเป้าที่มีลักษณะโครงร่างของคนที่เหมือนบอสจี ก็คือโครงรูปร่างคนที่เป็นสีดำ และเต้ยมั่นใจว่าบอสเองย่อมระแคะระคายเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เต้ยค่อยๆมองไปที่ช่องลมด้านบนอีกครั้ง แล้วกวาดตามองไปที่ประตูด้านหน้าที่เปิดกว้างออก ไม่ทราบเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบอสค่ะ เต้ยตอบส่งๆ พร้อมกับเงยหน้ามองไปที่ช่องลมอีกครั้งอย่างมีแผนการ
เอาไว้ทีหลังละกัน ฉันจะถามจีให้
ใช่เลย ช่องลม ทีหลัง ความคิดฉับไวทำให้เต้ยกระโดดม้วนตัวข้ามโซฟา แล้วไปยืนหันหลังจังก้าให้กับนักฆ่ามีดบินในตำนาน ไม่ทันที่ซีซ่าจะรู้ตัว เด็กหญิงเต้ยก็ปล่อยลมหลัง อันมีพลังทะลุทะลวงจากแรงขับดันของบราวนี่ถั่วลิสงรสสตอ ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเต้ยเลยก็ว่าได้ สามนัดจอด ไวเท่าลิงก็หญิงเต้ยนี่แหละ ช่องลมอะไรไม่ต้องมาคิดถึงแล้ว ตอนนี้เธอออกวิ่งอย่างเร็ว ผ่านประตูห้องแล้วรีบพาตัวเองออกไปให้ไกลที่สุด จากความขมขื่นที่บอสจีมอบให้ กลายเป็นความขมคอที่นักฆ่าคนหนึ่งไม่อาจเลี่ยง การกระทำทุกอย่างถูกถ่ายทอดผ่านสายตาของบอสจีทางกล้องวงจรปิด จีทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากต้องปล่อยตัวเด็กหญิงเต้ยไปก่อน ความอิสระคือการก้าวผ่านจิตใจที่ไม่อิสระ เป็นอีกหนึ่งคำสอนของบอสใหญ่ นั่นทำให้เต้ยระลึกไว้เสมอว่า ไม่ว่าความพยายามจะอยู่ที่ไหน เธอจะต้องก้าวไปถึงตัวให้ได้ แล้วดึงมาจัดการสั่งสอนให้เข็ดหลาบ จะได้รู้เลยว่า เต้ยเองนั้นลำบากขนาดไหนกว่าจะดันด้นไปถึงความพยายาม ว่ากันว่า จังหวะเหนี่ยวไกปืนเพื่อปลดปล่อยลูกกระสุนออกไปนั้น เป็นจังหวะที่ผู้ยิงเกิดภาวะตึงเครียดเขม็งเกลียวมากที่สุด แต่สำหรับวัชสาริน นักสไนเปอร์สาวแล้วนั้น ภาพเหตุการณ์ที่ตนกำลังมองผ่านกล้องเล็งระยะไกล ซึ่งติดตั้งอยู่เหนือลำกล้องปืนไรเฟิลของตน กำลังสร้างความกดดันให้มากกว่า ยามที่ต้องปล่อยกระสุนออกไปเพื่อสังหารใครเสียอีก วันธนีเพื่อนรักของเธอกำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้าย ถูกขนาบซ้ายขวาจากทั้งจูนและลุงแมน ทว่าบนใบหน้าของเพื่อนกลับระบายด้วยรอยยิ้มเย็น มันเป็นรอยยิ้มสังหารที่จะปรากฏขึ้นมา เวลาที่วันธนีตั้งท่าพร้อมจะต่อสู้หรือลงมือฆ่าคน ถอยออกมาก่อนสิ นีนี่ เธอโดนล้อมกรอบอยู่นะ วัชสารินได้แต่พึมพำอย่างร้อนรนอยู่ในที่ไกล สิ่งเดียวที่เธอสามารถทำได้คือยิงกระสุนออกไปเพื่อสังหารหนึ่งในสองคนที่กำลังคุกคามวันธนีอยู่ และถ้าต้องเลือกเป้าหมายระหว่างลุงแมนกับจูน เธอก็เลือกที่จะกำจัดลุงแมนที่มีฝีมือสูงกว่า เพราะฝีมือระดับจูน เพื่อนของตนคงสามารถรับมือได้อย่างสบาย จังหวะวัดใจมาถึงในเสี้ยววินาที เมื่อวัชสารินมองเห็นชัดถนัดแก่สายตา วันธนีกำลังเพลี่ยงพล้ำพลาดท่า โดนกระสุนหนึ่งนัดจากลุงแมนเจาะเข้าตรงหน้าท้องจนได้ เพื่อนสาวของเธอล้มฮวบลงนอนกองกับพื้น ในขณะที่คนคู่นั้นย่างสามขุมเข้ามาใกล้ วัชสารินตัดสินใจลั่นไกออกไปในทันที จังหวะเดียวกันกับที่ลุงแมนยกปืนขึ้นจ่อใส่คู่หูของเธอ แม้จะไม่เข้าตำแหน่งที่ต้องการคือศีรษะ ทว่ากระสุนนัดนั้นก็เจาะเข้าต้นแขนข้างซ้ายของเป้าหมาย ด้วยแรงยิงทะลุทะลวงอานุภาพสูง ทำให้ร่างของชายวัยกลางคนเกิดอาการสะบัด เสียหลักถลาไปทางจูน ก่อนล้มลงไปด้วยกัน วัชสารินมองเห็นวันธนีที่รีบลุกขึ้น โผเพเข้าไปในห้องนอน คว้าเอาคอมพิวเตอร์สีดำมาไว้ในมือได้เป็นผลสำเร็จ ด้วยเหตุนี้เธอจึงยิงสกัดกั้นออกไปอีกห้านัด เพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนหนีตายออกมาทางหน้าต่างจากที่แห่งนั้น ไอร้อนจากปลายลำกล้องปืนยังไม่ทันจางหาย ทว่ามือสไนเปอร์จำต้องรีบเก็บข้าวของพาตัวเองออกจากห้องเช่าซึ่งเป็นจุดซุ่มยิงโดยไว ในเมื่อเป้าหมายไม่ตาย สถานการณ์จึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ตอนนี้ลุงแมนรู้ตัวแล้วว่าพวกเธอสองคนร่วมมือกัน วัชสารินรู้สึกว่าทุกอย่างมันผิดพลาด ตั้งแต่ตอนที่เธอคัดลอกประกาศจับตัว ApitarN และคอมของเขาส่งไปให้วันธนีดูเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมา องค์กรที่ ApitarN เคยทำงานให้ก่อนจะขโมยสิ่งประดิษฐ์ออกมานั้น เพิ่งลงประกาศล่าค่าหัวฉบับล่าสุด เงื่อนไขใหม่สร้างแรงจูงใจอย่างเยี่ยมยอดสำหรับใครก็ตามที่สามารถนำตัว ApitarN และคอมพิวเตอร์ของเขามาส่งมอบได้ จะได้รับค่าตอบแทนสูงถึง ห้าล้านบาท และนี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้วันธนีเปลี่ยนแผนกลางอากาศ จากเดิมวางแผนเพียงซุ่มรอดูสถานการณ์ และนักสไนเปอร์จะรอสัญญาณให้ยิงจากจูน ถ้าเกิดความผิดพลาดคือลุงแมนไม่ตาย วันธนีถึงจะค่อยเข้าไปซ้ำให้ตายสนิท ทว่าเมื่อข่าวสารนี้เผยแพร่ออกมา กลับกลายเป็นว่าแผนการได้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น วัชสารินพยายามทัดทานเพื่อนแล้ว แต่อีกฝ่ายไม่ยอมฟัง สีหน้าของวันธนีเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ขณะที่บอกกล่าวการตัดสินใจออกมา นาทีนั้น วัชสารินรู้ว่าตนไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว นอกจากตัดสินใจช่วยยิงสนับสนุนให้เพื่อนเท่านั้น ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะลุยนะออมมี่ เงินตั้งห้าล้าน แค่จับตัว ApitarN กับเอาคอมพิวเตอร์มาให้ได้ ไหนๆแล้ว ยังไงก็ต้องฉะกับลุงแมนอยู่ดี ฉันขอลงมือแบบไม่ต้องรอเธอให้ยิงพลาดก่อนเลยก็แล้วกัน แต่ฉันจะไม่ยิงลุงแมนก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ได้เงินจากจูนเพราะผิดข้อตกลง วันธนีสาธยายขณะกำลังเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ในห้องเช่าของอีกฝ่ายในตอนสาย แม้จะไม่ถนัดการใช้อาวุธปืนตามปากว่า แต่เจ้าตัวก็เตรียมปืนจุดสี่ห้าเอาไว้รับมือกับงานนี้โดยเฉพาะมาด้วย นี่นี่ นาย ApitarN นั้นแยกตัวขับรถออกไปคนเดียว เอาไงดี วัชสารินร้องบอก ดวงตาข้างหนึ่งยังคงแนบชิด อยู่ติดกับกล้องเล็งระยะไกลติดลำกล้องปืน รถทะเบียนอะไร ออมมี่ บอกหน่อย รถซีวิกสีเทา ทะเบียน เก้า กค แปดสี่หกสอง วันธนีกดโทรศัพท์หาใครบางคนเพื่อสั่งความทันที วิสต้า มีงานด่วนให้ทำ สะกดรอยตามคนและจับตัวมาให้ฉันให้ได้ จับมาตัวเป็นๆนะ อย่าลืมเชียวล่ะ ฟังให้ดี รถซีวิกสีเทา ทะเบียน เก้า กค แปดสี่หกสอง คนขับเป็นผู้ชาย เพิ่งขับออกไปจากซอย ApitarN เพิ่งออกไปได้สักพักใหญ่ ลุงแมนก็ขับรถเข้ามาจอดบริเวณหน้าบ้านเช่าของจูน หลังจากนั้นไม่นานนัก รถคันหนึ่งก็ขับเข้ามาจอด พร้อมด้วยกลุ่มชายฉกรรจ์มีอาวุธครบมือจำนวนหนึ่ง พากันลงจากรถ ก่อนกระจายกำลังปิดล้อมบ้านเช่าหลังดังกล่าว วันธนีออกจากจุดซุ่มยิงไปในจังหวะเดียวกันนี้เอง คนพวกนั้นเป็นนักฆ่าขององค์กรอื่นที่ไม่ใช่ของจี พวกนั้นเป็นไฮยีน่าที่รวมฝูงกันมาล่าเงินรางวัล แต่พวกนั้นจะรู้หรือไม่ว่า ภายในบ้านหลังนั้นมีทั้งเสือเฒ่าและนางแมวป่า ไหนจะนางสิงห์ที่เพิ่งมุ่งหน้าตามไปสมทบอีกหนึ่ง หลังควันปืนและฝุ่นผงสงบลง วันธนีทิ้งกองเลือดไว้ให้ลุงแมนกับจูนไว้ดูต่างหน้า ส่วนตัวเองสามารถหอบหิ้วเอาคอมของ ApitarN พร้อมประคับประคองบาดแผลที่ท้องหลบหนีออกมาได้เป็นผลสำเร็จ สองนักฆ่าสาวต่างแยกย้ายกันหลบหนี ก่อนจะไปเจอกันอีกทีที่จุดนัดพบ คือโกดังที่วันธนีเช่าเอาไว้นอกเมือง นอกเหนือไปจากนี้ วัชสารินยังมีเรื่องที่ต้องรีบเร่งทำแข่งกับเวลา นั่นคือ ไปเอาตัวคู่แม่ลูกหมอเทวดามารักษาวันธนีโดยเร่งด่วน